เริ่มจากลำตัว ใช้ดินน้ำมันสีเทา คลึงให้ด้านหนึ่งเล็ก กดและเกลี่ยให้เรียบ ดัดให้งอขึ้นเล็กน้อย ส่วนอีกด้านหนึ่ง ใช้ไม้ปั้นกดให้เป็นช่อง เรามาทำคอกันนะครับ ใช้ดินน้ำมันสองเส้น บีบให้ปลายติดกัน นำมาใส่ในช่องที่ลำตัว กดให้แน่น นำดินน้ำมันมาปิดส่วนที่เป็นรอยต่อของคอและลำตัว แล้วเกลี่ยให้เรียบ ทำตาโดยใช้ดินน้ำมันสีม่วง ใช้ไม้ปั้นเจาะให้เป็นช่อง ทำแบบนี้สองอันนะครับ นำมาติดบนคอทั้งสองข้าง แล้วกดให้แน่น แล้วจึงติดตาดำทั้งสองข้าง ใช้ไม้ปั้น เจาะเป็นช่องที่ลำตัว ทำสามช่อง เพราะมนุษย์ต่างดาวของเรา ตัวนี้มีสามขานะครับ นำขาที่เตรียมไว้มาเสียบที่ช่องแต่ละช่องจนครบ ต่อไปเรามาทำปีกกันนะครับ นำดินน้ำมันสีชมพูรูปหยดน้ำ มากดแบ่งครึ่ง โดยใช้ไม้ปั้น จะได้เป็นรูปหัวใจ ติดที่ลำตัว ทำแบบนี้กับอีกข้างหนึ่งเช่นกันครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้ว มนุษย์ต่างดาวของน้องๆ